แหละอยู่บ้านเบียร์ บ้านเบียร์มาหาน้องนาเนีย
ตะตุนบินนะ
เจอพี่ตุ่นพอดีพี่ตุ่นนอนบ้านเบียร์ อืมพี่ตุ่นพี่ตุ่นกำลังเอา เอฟ สิบหก ขึ้น พี่สาวพี่กำลังดูอยู่เพียงแค่นี้แหละ ไม่ร้องหรอก
สามสองหนึ่งถ่ายถ่ายโน้นถ่ายโน้นก่อนถ่ายโน้นก่อนถ่ายผู้ชมก่อน
ถ่ายอะภูผาครับ
เออ
พี่สาวดูเครื่องบินลุง
เอ
วันนี้เรามาดู
ตุ่นครับ
เอฟ สิบหก ลายร้อยปี first flight สามสองหนึ่งโชว์ผมไม่ใส่เสื้อลายเดียวเครื่องบินเลยวะ ลงมาไหนนะ เขามีเนาะ
อ้าว
โอ้ลูกโอ้โห เดี๋ยวลมเป่าตูดน้องนะเว้ย
ตกใจเว้ยคนกำลังนิ่งๆอยู่ มีเสียงอะไรมานั่น
มีหลายเครื่องบิน บิน ใหญ่ฟ้าโห อู้ ไม่เอาไม่เอาไม่ร้อง อยู่กับป้าอยู่กับป้า
อืม
อยู่กับป้าไม่ร้อง
เตรียมลง
โอ้โอ้โอ้
ถ่ายขึ้นถ่ายลงก่อนนะอันดับแรก
โอ้โอ้โอ้
ขนานโหลดนานขนานโหลด นั่งลมมันมาหลังเราอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ตามต้นไม้มา ขวางลมลงขวางลมไปรถมาวะ
ดูรถด้วยนะ
จอดครับพี่น้องจอดครับโอ้ ตามทัน